นะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับจัดพิธีรำลึกวันทหารผ่านศึกเชิดชูเกียรติวีรชนผู้กล้าสดุดีความเสียสละของนักรบไทยครับ ที่ลานผู้กล้ามณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงราย จัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2568 เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าที่อุทิศตนเพื่อชาติ โดยมีพลโทสุภอักษรสังประกุล อดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกเป็นประธาน พร้อมด้วยนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 หัวหน้าส่วนราชการ นายทหาร อดีตทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกเข้าร่วมพิธี นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่ทหารผ่านศึกดีเด่นของจังหวัดเชียงรายอีกด้วยนะครับ
ลำพูนแล้วกันค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะ เตรียมเปิดตัวเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ลำพูน Storytelling ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นและการท่องเที่ยวค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูนค่ะ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะ เป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการลำพูน Storytelling พร้อมด้วยนางเกตกนกเดชมา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูน ที่มุ่งพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน โดยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวลำพูน เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ เพื่อขยายตลาดการท่องเที่ยวจากเมืองรองสู่เมืองหลักในภาคเหนือของไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยวรวมถึงสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าลำพูนเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน นานกว่า 1,348 ปี มีวัดและสถาปัตยกรรมล้านนาและประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ สามารถพัฒนาเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายและน่าสนใจ การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวลำปาง Storytelling นั้นในเส้นทางต่างๆ จะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ ได้แก่เส้นทางหัตถกรรมและศิลปะวัฒนธรรม สัมผัสศิลป์พื้นถิ่นลำพูนนะครับที่จะพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมงานฝีมือพื้นบ้าน และผ้าทอฝ้ายลำพูน เส้นทางธรรมชาติ และการผจญภัย ผจญภัยในอ้อมกอดธรรมชาติลำพูนสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและรักธรรมชาติ เส้นทางไลฟ์สไตล์สบายๆ Easy Day in ลำพูน ผ่อนคลายสไตล์ลำพูนที่เหมาะกับการพักผ่อน และสำรวจวิถีชีวิตท้องถิ่น และเส้นทางประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมประเพณี สะท้อนความเป็นลำพูนที่จะพานักท่องเที่ยว ไปสัมผัสประวัติศาสตร์และศาสนสถานสำคัญของจังหวัดลำพูน
จังหวัดน่านค่ะจัดโครงการส่งเสริมกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาคนสังคม เศรษฐกิจเทคโนโลยีซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ที่ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะ นายประจักษ์ชัยกิจปลัดจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดงาน 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองน่านร่วมกิจกรรม เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมหรือว่า cultural space ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าของท้องถิ่น และเปิดพื้นที่ให้เด็กเยาวชนประชาชนได้ใช้พื้นที่ในการแสดงผลงาน และสร้างสรรค์ผลงานมรดกภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เกิดการอนุรักษ์สืบสานงานอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาลซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น การถ่ายทอดเอกลักษณ์อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของเด็กเยาวชน และประชาชน กาดมั่วครัวศิลป์ งานศิลปะ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน อาหารพื้นบ้าน ขนมพื้นบ้าน และเครื่องดื่มสมุนไพรด้วยนะครับ